สวัสดีครับ รถบ้านดีๆนะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำอีกคันหนึ่งนะฮะ Mitsubishi Grandis 4 ประตู เครื่องดีเซลนะครับ เครื่อง 2008 แต่คันนี้พิเศษคือเป็นเกียร์ออโต้ นะฮะรถเดิมๆไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะ อเนกประสงค์ครับ ใช้เป็นรถเก๋งได้แล้วก็บรรทุกก็ได้นะครับ นะฮะรถไม่เคยบรรทุกหนัก ได้เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ ราคาไม่ถึงแสน นะฮะ 2008 ดีเซล เครื่องนิ่งครับ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็
เครื่องนิ่งดีเดี๋ยวเราลองมาเข้าเกียร์นะ เกียร์นิ่มครับไม่กระตุกครับนะฮะ ตัวดีนะฮะออกตัวนิ่มนวล นะฮะขับสบายครับ ใช้บรรทุกของก็ได้ขับเที่ยวก็ได้นะฮะ ราคา 98,000 บาท สนใจติดต่อได้ครับ ยุ้ย 0614939969 ครับ ขอบคุณมากครับ